รางวัล ชมเชยอันดับที่สองควายยักษ์เพศเมีย วันนี้คือควายหมายเลข
หมายเลข
ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลขหมายเลขสิบเอ็ดครับ
หมายเลขสิบเอ็ดนะครับไข่มุกจากแพรวาฟาร์ม
ขอหมอลำครับขอหมอลำ ไปแล้วนะครับหมายเลขสิบเอ็ดน้องไข่มุกจากแพรวาฟาร์มเหลือสี่ตัว และรางวัลชมเชยอันดับที่สองหรือชมเชยอันดับที่หนึ่งหรือรางวัลที่สี่ คือควายหมายเลข
หมายเลข
ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลข
หมายเลข หมายเลขสิบครับ
หมายเลขสิบไอรินนะครับจากไอรินฟาร์ม
หมายเลขสิบครับ กาฬสินธุ์ไปแล้วสองตัว เหลือโคราชและมหาสารคาม ขอเสียง เอฟ ซี จากมหาสารคามหน่อยครับ โคราชจะไม่โคราช
หยาดฟ้านะครับแล้วก็ดวงดาวนะครับของพี่นาม
และรางวัลอันดับที่สามหรือรองชนะเลิศอันดับที่สองคือควายหมายเลข
หมายเลข
เชิญเชิญ
เป็นควายจาก โคราชนะครับ
หมายเลข
โคราชจะเหลือแค่หนึ่ง
โคราชแน่นอนครับ
ได้แก่ควายหมายเลข
หมายเลขอะไรดี
สิบสองครับ
หมายเลขสิบสองหยาดฟ้า จากชัยชนะฟาร์ม
หยาดฟ้าครับที่สามได้หยาดฟ้า เอา
มหาสารคามเหลือหนึ่งโคราชเหลือหนึ่ง
จูงมาชนกันเลยครับจูงมาชิดกันเลยครับ ขอเสียง เอฟ ซี จ จากโคราชไหมครับ สารคามจะไม่สารคาม
เอาละครับตอนนี้นะฮะ ระหว่างดวงดาวกับนางพญา จะตกรอบไปอยู่จังหวัดไหน
รางวัลที่จะประกาศต่อไปนี้นะครับคือผู้ชนะ
ขอเป็นชื่อจังหวัดนะพี่น้ำ
ควายยักษ์ โอเค
ขออาจารย์เสียงอีกรอบสารคามสารคาม นครราชสีมา
เอาละครับตื่นเต้นกันน่าดู
และ รางวัลชนะเลิศควายยักษ์ ควายยักษ์
ขอเป็น
เมียฟันแท้ ในมหกรรมประกวดควายงามควายยักษ์ควายแคระมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครั้งที่สองวันนี้
ขอเป็นเสียงนะนง
ได้กับควายมาจากจังหวัด
จังหวัด
จังหวัดอะไรดี
โคราช
ทางไหนคิดว่าเป็นมหาสารคาม
โคราชโคราช
เอาละครับตอนนี้ได้ลุ้นกันแล้วนะครับ
และ แชมป์มาจากจังหวัด
จังหวัด
โคราช
แชมป์มาจากจังหวัด
โคราช
จังหวัด เตรียมตัวนะครับเตรียมตัวกระโดดกันได้เลยควายที่ชนะเลิศมาจากจังหวัด และจังหวัดมหาสารคาม มหาสารคามนางพญานะครับของกำนันอินบอระบือ
นางพญาได้นะครับ
ยินดีด้วยนะครับแชมป์คือนางพญานะครับส่วนรองแชมป์คือดวงดาวจากนครราชสีมาครับ
นะครับดวงดาวเรา